ฮะ ครับสวัสดี แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับภาษาเอาพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกฝนตกพี่น้อง ขั้นสิถามันเศร้ามันก็คือสิบ่เศร้า อ่ะนะ
สิเดือค่ะ
ตกแห้งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
ตามรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับหลายคนหลายคนก็รอคอย ว่าย่ามใดสิมาจักเทีย
อ่าเรากลับว่าอยากลงให้หรอกค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานของเราหลุดแต่ว่า
เออ
อ่ากับ บี เอฟ ซี โทรมาอยากได้สายเด่นของเราคือเก่าค่ะ
เออ
อยากได้ตัวที่มันเด่นของเราค่ะ
ภาษาฟังพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกไหมพี่น้อง
ฝนตกแห้งอีหลีค่ะอุดรฝนตกแห้ง
ขั้นสิถ่ายเศร้าเราก็เบิ่งทานแล้วแล้วเราก็คือสิบ่เศร้าให้นี่นะ
เอาหาพ่อขายเกลือได้เลย
คุยกันกับเราก็บ่รู้เรื่องได้พี่น้อง
ขายเกลือ
เอฟซี
ค่ะ
ฝนก็ได้น้องฝนนี่ไหม แต่ แห้งไปหนา ก็เลยตัดสินใจ
อ่าเอาประมาณโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
เว้าเว้าพาฝน
มันโค้งสุดท้ายแล้วค่ะมันรอมืออื่นมาได้เพราะว่ามือสุดท้ายแล้ว
อดสาฟังกับพี่น้อง เอฟซี
อ่าเอากลับมาคุยกับพ่อขายเกลือคนค่ะว่า
ทุกท่าน รูปแบบแนวทาง
เอ่อรูปแบบแนวทางของเราวันนี้ มันจะตรงจิตตรงใจบ่
อืม
อ่าเพราะว่าของเรามันหลุดไปสามงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเราก็เลยอยากเอ่อบ่อยากลงให้
สองวัดสองวัดเนาะ
สองสองมันสามเนาะสองงวดค่ะสองงวด
สองสองวัด สองวัดพี่น้อง
อ่าก็ใดก็จังคอยพิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมมาของเราเป็นตัวใดตรงจิตตรงใจจะคอยหยิบจับค่ะท่านผู้ชม
เออ
อ่าเพราะว่าเราก็อยากเอามาเป็นแนวทางให้เขาก็อยากเอามาเป็นแนวทางให้เนาะ
เออ
สำหรับพ่อขายเกลือค่ะเรากลับมาโทรหาเราค่ะลองเบิ่งค่ะ
ว่าพาคนในพี่น้องวัดสาเอาพี่น้อง เอฟ ซี แอดว่า
ต้องเบ้าแห้งๆนะจิกนิดนึงเนาะ
แอดว่าสิถามันเศร้ามันเกี่ยวสิบ่เศร้าดอก
อ่าสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดี
เอาฝนตกแห้งแห้งมาบ้านลูกอ่ะ อ่า
เรื่องแห้งเลย
พ่อบอกแล้วว่า มันขึ้นแล้ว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 
กินข้าวโลพ่อ
เอาแรกแล้ว
กินข้าวเลี้ยงแล้ว
รับความผม
ฮะ
เขาซื้อผมมาออม
ฝนตกพ่อ
ฝนตกแห้งแห้งค่ะ
ฝนตกแค่แห้ง
ว่าสิรอเดือค่ะจะรอมันเศร้ามันก็จะเดือ
ปลาไปยังแล้วแถวนั้น
ฮะ
ปลาขึ้นไปยังแล้วห้วยหลวงอ่ะ
โอ้ ฝนตกแห้งหลายพ่อ
เอาเข้าไปไว้ใกล้ๆนั่นละกันนั่นเลยเอาไว้ใกล้
เอารถไปเดินทางพ่อเฮ็ดไปไป
อีกแล้ว
เฮ็ดไปแล้วเจ๊
บอกว่าพ่อเสียงแห้งนิดนึง
แห้งทำนี่แหละแล้ววะ แห้งบ่แห้งบันไดก็บ่ได้ยินดอกฝนมันตกแล้ววะ เอารถไปเดินทางนี่ตัวไหนเนี่ยพ่อ
ห้าเก้าสี่เลขวิ่ง
วิ่งห้าเก้าสี่
ห้า เก้า สี่
จับคู่
จับ จับคู่
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสอง
ห้าสอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เก้าสอง
เงี้ยว่า
เก้าสอง
เก้าสอง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
ห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
แค่นี้นะ
วงกลมจะไหนพ่อ
วงกลมห้าสี่
วงกลมอยู่ที่ห้าสี่
อ้าวคือคือพ่อคือ
รองมาหนึ่งห้า
ฮะ
รองหนึ่งห้า
ระวังหนึ่งห้า หนึ่งห้า
วงกลมเลยหนึ่งห้าเต้
แมน อ่า
จักปีเป็นยังไงบ่งวน ฟันอยู่ที่หลัง
ฝันดีป่ะพ่อ
เขียน เขียน ลงไว้แล้ว ฝันดีอยู่
โอ้เทไปแล้วฝันดีอยู่จี
เน้นแมงหาซี่
เน้นมันหาที่แล้ววะ
อืม
งามงามพ่อมิตรตัวสวยๆห้า
นั่นล่ะ
หาโชคเข้ามานะพ่อเนาะ
อ่า
จ้ะ
ห้าสี่ก็สวย
แต่ว่าเน้นไว้แล้วหาซี่
โอ้
อ่า
อ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับ
อ่า
อ่า
สวัสดีครับ
กลับมาได้เล่ากันโดนนะพ่อมันฝนตกแห้งเนาะ
จ้า
อ่าอ่าจะไหนเขาก็มาลุ้นกันสามโมงครึ่งมื้อเนาะพ่อเนาะ อ่าโอเคค่ะ
บอกว่าเราโดนบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เราบอกไปพี่น้อง เอฟ ซี กับบรรลุเรื่อง
เนี่ยรถฝนตกแห้งเลยค่ะ
ตัวรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ ถึงจะหลายตัวได้พี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นจะเน้นมาให้
ค่ะนี่มาให้
เน้นมาให้มื้อนี้เน้นมาให้สองหาง เน้นมาให้สองหางก็คือ ห้าสี่และหนึ่งห้านะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ รูปแบบแนวทางกับไปพิจารณาเอามักน้ำเพิ่นกับจังเอาน้ำเพิ่นนะนะพี่น้องหลายคนหลายคนก็รอคอยเพราะว่าเขาเจ้าอยากได้ตัวเด่นของเรานะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อขายเกลือครับ นี่พี่น้อง
อะไรนี่เป็น หกกับเก้า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้เนาะ พ่อขายเกลือค่ะบนกันล่างเด่นมาที่ห้าเก้าสี่
เออ
แล้วเด่นไปที่ห้าค่ะ จับคู่ที่ห้าสี่ห้าสอง ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสี่เก้าสอง ห้าเจ็ดสามเจ็ด หกเก้าหนึ่งห้าแล้วเนี่ยไทยแคนๆไปสองหางค่ะท่านผู้ชมคือที่ห้าสี่แล้วก็หนึ่งห้าค่ะ เน้นให้สองหางค่ะเน้นให้สองหางแล้วมาแล้วฝันดีดีค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าฝันดีเลย
อ่าแล้วมาเราจัดไปแล้วเราฝันดีดี อ่าเราเน้นไปนี้หาซีเนี่ยแล้วมักหลายหาซีเนี่ย อ่า
เราไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเลยได้สิบห้าใบแล้ววะ
ค่ะ แล้วก็ แล้วว่ามันฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เออ ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง
แต่ว่า แม่นแล้วก็ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะเพราะว่าอ่าสูตรของเราเนี่ยมันหลุดมาสองมือแล้วสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะให้มองเป็นแนวทางให้มองเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเอ่อชื่นชอบจังคอยหยิบจับค่ะบ่ชอบยังไงก็มองเป็นแนวทางได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อ่า หาปังเนาะ
แมนก็เทื่อเทื่อถูกอกถูกใจอ่าบางคนก็ว่าเอ้าทำนักห้าเกตของเราก็มีห้าเกตอาต่ำกันแบบนี้ก็จับได้เลยค่ะท่านผู้ชมจับได้
อืม
เนาะ
แม่นฮะตัวจิต
อ่าเพราะจำเป็นต้องเอาเบิร์ดค่ะเพราะต้องจำเป็นเอาต้องเอาเบิร์ด
เอาไงว่าเอาตัวที่ชอบ
แมนเอาตัวที่ชอบค่ะเอาตัวที่ชนอ่า
เอาง่ายๆว่า
ชนกับสูตรของตัวเองค่ะ
มันมีเหล็กในจิตในใจเฮาบ่สินะพี่น้องคือว่าเฮามาหาสองหรือว่า
แมนค่ะแมน
หาซี่น้ำเหล้าสินะพี่น้อง เอฟ ซี มันก็มีอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเอา
แมนค่ะแมน
ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ เอฟ ซี มาแคปหน้าจอพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นี่ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ
พ่อขายเกลือค่ะท่านผู้ชม
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ตัวเน้นตัววงอยู่ที่ห้าสี่และหนึ่งห้า
ค่ะ
จับคู่จะมี ห้าสี่ ห้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เก้าสอง ห้าเจ็ด สามเจ็ด หกเก้าและหนึ่งห้าพี่น้อง เอฟ ซี เด้ออ่ะฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะบ่ายสามครึ่งค่ะพรุ่งนี้
เรื่องบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามครึ่ง เรามาเฮฮาปาร์ตี้กันค่ะท่านผู้ชมมาสูตรไหนเข้าของไผ่สิเข้าหรือว่าบ่เข้าท่านไหนชอบตัวไหนเดี๋ยวแอดสรุปให้สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
อาจารย์ใดสิบปังสิบ หลายๆอาจารย์พี่น้องเอฟซีเนาะ
อ่าบ่มีใครรู้ได้ค่ะว่ามันจะออกตัวไหนบ่มีใครรู้ได้ค่ะ
อ่ะผมก็จะอย่างลาไปก่อนครับพี่น้องเอฟ
อ่า ค่ะ
ซี เจอกันใหม่สวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ